กลุ่มแล้วท็อปเลย
อันนี้มาขาย35 300ขายม่วนนะ มันล้ำมันเอามาสวัสดีปีใหม่นี่ แต่ที่สั่งมันน่ะปีโทจ้า
อันนี้นะคะบาท
ปีดอน ปีดอนนี่ เจ้าค่ะว่ายังไงคะ ใช่ค่ะ เป็นผู้จัดการประธานหรือผู้จัดการนะคะ
ละเอียดเดี๋ยวนะ
ค่ะ มาใจกับห้าเลยจากพี่ซี ค่ะ จะอยู่ประธานนั่นแหละไม่ดีอ่ะเนี่ย พี่ก็เลยแบบเข้าใจเรียกนะ พี่เดี๋ยวเราไปถ่ายใหม่ดีกว่าเนี่ยเพราะว่าพี่แดงสายนี่นะ ว่าสมมุติ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ จ่ายก็มา มันก็คือเด็กเนาะ ที่ให้สี่อะ สี่ ยังไงอ่ะ สี่ ค่ะ เออได้เพราะว่าพี่สั่งงานได้ค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้พี่ไม่ได้เข้าข้าง ในระหว่างที่นี่นะ แต่ละออนวิเคราะห์ แต่ห้างนี่ก็จะเบอร์วางนะ
หนึ่งชุด
เอา อเมริกาโน่น้อย งานของห้างแต่ว่ามันเป็นงานของมันกลายเป็นงานจิตอาสาแล้วงานของพี่นะมันไม่ใช่งานหน้าเดียวไงมันเป็นงานทั้งเป็นงานของ
อืม
มีกรอบมีกรอบ
เขาก็จะเอาลูกน้องมาช่วยงาน
จ่ายตังค์เลยครับ
จ่ายตังค์ตัว หมูยุนแมวกี่บาท มีกรอบอันนึง
ถ้าเป็นรับกาแฟเดินทำข่าวทำเป็นกินกาแฟให้ไปรับกาแฟเหมือนกับฝึกงานนี่แหละ มาช่วยงานแต่ว่า น้องๆที่เป็นครูอยู่ในเมืองอย่างเงี้ย จังหวัด คุณเสก
จ้า
มีมุมมองไงเนาะ ค่ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อนี่ทำมาตั้งแต่เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วแล้วเจ้า
ครับผม
เจ้าได้5-6 เดือนมานี้ละ
ครับเป็น เขาทำข้าวเกรียบปากหม้อนี่เป็นลักษณะจะไดนะครับ
เขาจะทำเป็นแบบสูตรโบราณเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสูตรโบราณเขาจะใส่กุ้งแห้งกับหมูสับไปตัวเจ้าเพราะบางทีที่เปิ้นขายนี่เปิ้นก็จะใส่เน้นหัวไชโป้เนาะเปิ้นบ่ใส่กุ้งแห้งหมูสับมันก็จะบ่ค่อยล้ำ ของเขานี่ใจสูตรโบราณเลยเจ้าใส่กุ้งแห้งใส่หมูสับไปตัวเขาเน้นเครื่อง เจ้าเน้นความอร่อยของลูกค้าเนาะลูกค้าถึงได้ติดอกติดใจเจ้า
แล้วก็อันในส่วนของการจำหน่ายนี่รู้ครับเขาจำหน่ายเป็นจะได้ครับ
เขาจำหน่ายเป็นกล่องเจ้ากล่องหนึ่งก็จะมีอยู่8ชิ้นเนาะค่ะเนาะมีอยู่8ตัวเจ้าเขาจะมีข้าวอยู่สองข้าวคือถ้าเป็นสีดำนั่นคือเป็นข้าวไรเบอรี่นะเจ้ามันใจเป็นดอกอัญชันนะเป็นข้าวไรเบอรี่ถ้าเป็นสีขาวนี่คือเป็นอัน ข้าวเจ้าเจ้า เขาใจเขาเด่นข้าวไรเบอรี่นี่ก็เป็นของพะเยาเจ้า เจ้าเป็นข้าว
จำหน่ายชุดละเท่าไหร่นะครับ
ชุดละ25 บาทค่ะ
ชุดละ25 บาท
ชุดละ25เจ้า
แต่ละวันเนี่ยเฉลี่ยนี่เขาจำหน่ายได้ประมาณสักกี่ชุดครับ
แต่ละวันเฉลี่ยได้ก็อยู่ประมาณอย่างต่ำก็50 ชุดนะคะ เจ้าบางทีก็จะมีออเดอร์สั่ง สั่งออเดอร์มาเป็นอันพวกไลน์แมนฮับเองตัวเจ้า
ข้าวเกรียบปากหม้อเขาเนี่ยชื่อเขาใจชื่อข้าวเกรียบปากหม้ออย่างก็ครับ
สั่งตาม ข้าวเกรียบปากหม้อ ไรซ์เบอร์รี่นะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อไรซ์เบอร์รี่จะมีสองตัวคือมีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะเจ้าเนาะข้าวเกรียบปากหม้อข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวเกรียบปากหม้อข้าวหอมมะลินะเจ้าเนาะเป็นสูตรโบราณ
ไส้
ใส่กุ้งแห้งหมูสับนะคะ
อ่า
สูตรโบราณของเราจะเน้นคือใส่กุ้งแห้งกับหมูสับด้วย เจ้าลูกค้าจะมีความอร่อยมีความกลมกล่อมเจ้าบ่หวานมากเกินไปจนเลี่ยนบ่เค็มมากเกินไปเจ้า